จัดทุกแพ็กเกจเพื่อเติบโตแบบก้าวกระโดด มังกรยักษ์มาเยือน ราชามังกรเมทัลเกย์ไม่จัดบอกเลยพลาด และระบบต่างๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู และรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Dragoon Academy ด้วยความที่ว่าเกม Dragoon Academy เขาจะมีหลากหลายแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจการเติมเงินครั้งแรก ที่เราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ เราก็จะได้รับสัตว์เลี้ยง หก ดาว ได้รับชุด costume วันที่ สอง ยังได้รับอาหารกระป๋อง เอาไว้เปิดสุ่มสัตว์เลี้ยง วันที่ สาม จะได้เป็นหินอวยพร และเวลานั้นเขาก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ เด้งขึ้นมาเป็นแพ็คพวกคุ้ม เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกโบนัส ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกโบนัส อะไรพวกนี้ บอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เติมติดไว้ เพราะยังไงก็คุ้มแบบมากๆนะครับ เราสามารถซื้อได้เลยนะ ถ้ามีงบต้องจัด และอย่างแพ็กเกจพวกนี้เขาราคาไม่สูง ถ้ามีงบต้องจัด อย่าไปประหยัดไปให้เต็มที่ ที่สำคัญพลาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่น จะเป็นบัตรสุดคุ้มกับบัตร Supreme ซึ่งบัตร Supreme เนี่ยจะทำให้เราทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม และยังได้ชิปเศษของมังกรโอริกิเอาไว้อัปเกรดพัฒนา แนะนำแบบสุดคุ้มนะครับ ให้จัดแบบถาวร เพราะเราสามารถได้รับของทุกๆวันยันเกมปิด พอเพิ่มจาก สามสิบ วันอีกเล็กน้อยเท่านั้น และยังได้รับเพชรทุกๆวัน และเรายังมีได้รับเพชรแบบทันทีด้วยนะ กดให้หมดได้เลย นี่ครับมังกรน้อย เจ็ด ดาว เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดพัฒนา เราก็กดรับมาก่อน ซึ่งถ้าใครเล่นระยะยาวอยู่แล้วนะครับ การจัดพวกนี้อย่างไงก็คุ้ม แล้วก็จะมีแพ็กเกจรายวัน ที่เราสามารถซื้อได้แบบรวดเดียว ไม่จำเป็นต้องซื้อด้านขวาอันเดียวนะครับ เรากดซื้อทีเดียวก็จะได้ทั้ง สาม แพ็ค เพราะว่าเขาจะลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็แค่กดใช้งาน ต่อมาจะเป็นในส่วนของกองทุน อันนี้จะเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะปลดขีดความสามารถของสัตว์เลี้ยง เพราะจะได้เยลลี่หมี เราจะอัปเกรดเลเวลได้ไวมากยิ่งขึ้น และก็ยังได้รับเพชรอีกด้วยนะครับ ซึ่งเลเวลสูงสุดของของรางวัลที่ปลดล็อกก็คือเลเวลเจ็ดสิบ โดยรวมแล้วเราจะได้มากถึง สิบสาม เท่า จากเงินทุนตั้งต้นคริสตัลมังกรเนี่ยจะได้ถึง เก้าพัน ฉะนั้นกดไปได้เลย เนี่ยแบบเนี้ยแล้วเราก็กดรับ และยังมีได้รับเจ้าตัวต่อเป็ดเป็นพาหนะนะครับ แบบน่ารักน่ารัก เราลองกดรับมารวดเดียว แล้วก็ไปกดใช้งาน ซึ่งแน่นอนก็จะบวกพลังให้เราด้วย นี่เลย โอ้โห อะไรจะเท่ขนาดนี้ หลังจากที่หมดลงทุนหนึ่งแล้ว เขาก็จะมีต่อเป็นลงทุนสอง ซึ่งในส่วนนี้เราจะรับได้ตั้งแต่เลเวลเจ็ดสิบขึ้นไป ยันจนถึงเลเวลแปดสิบ สิบเลเวลด้วยกัน ซึ่งเพชรโดยรวมเนี่ยจะได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ในราคาเท่ากัน เราก็กดรับมา ต่อมาจะเป็นในส่วนของเมนูส่วนลดแพ็ค เราเลือกดูได้นะครับ ว่าเราจะเลือกโปรเปิดเทอม หรือปาร์ตี้สระว่ายน้ำ ถ้าเป็นปาร์ตี้สระว่ายน้ำ เขาจะมีพวก costume ชุดแฟชั่น summer การที่เรามีพวกชุดแฟชั่นพวกนี้ แน่นอนว่าก็จะเพิ่มค่า status และ อี พี ปาร์ตี้ที่เราได้รับ เขายังมีผลของโบนัสเซตเมื่อเราใส่ครบ ห้า ชิ้นด้วยนะครับ อี พี โดยรวมจะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สมาชิกในกิลด์บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย แต่โดยส่วนตัวผมต้องการเพชร งั้นเดี๋ยวผมก็จะจัดให้หมดสำหรับทุกแพ็กเกจเราก็จัดไป ผาหน้าโลมายูนิคอร์นก็มีความน่ารักเหมือนกัน กดไปอีกกรอบโปรไฟล์และพื้นหลัง แฟชั่นแบบเก๋ๆรอยเท้าโลมาโต้ขึ้น ไหนลองเปิดปลดล็อกใช้งานดูหน่อยซิกดขี่เข้าไปครับ แฟชั่นเอามาเราก็ใส่ แล้วก็แฟชั่นอาวุธ อือหือปลดล็อก skin อาวุธใหม่ อะไรจะเท่ขนาดนี้ ประดับส่วนหัวก็ใส่ไป กรอบแชทก็มี และกรอบพื้นหลัง มีกรอบของกรอบ นี่ก็จะเป็นชุดโต้คลื่นสินะ ยิ่งเราเติมเงินเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีเติมเงินคืนกำไร เราสามารถมารับของเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ ก็จะมีทั้งอาหารกระป๋องเยลลี่หมีที่อัปเกรด เครื่องประดับต่างหูอัมพันธ์ซึ่งก็จะบวกพลังให้เยอะ และจะมีในส่วนของแฟชั่นปีกที่เปิดสุ่ม และการที่เราเติมเงินสะสมรายวัน ยังได้ตอบแทนนักเรียนใหม่ อันนี้เราต้องเติมทุกๆวันนะครับ เพราะโดยรวมวันที่ หก เราจะได้เป็นชุดแฟชั่นโรงเรียนสีคราม เอามาใส่เพื่อเพิ่มความเท่ แล้วก็การที่เราเปิดบัตร Supreme ยังมีของรางวัลเพิ่มเติมจาก level up รับของรางวัล จะเป็นด้ายสีทอง เอาไว้เปิด skill limited รับได้แบบโคตรเยอะ กดรับมาให้ฉ่ำกระเป๋า และยังได้รับหีบโบนัส Supreme เป็นโบนัส on เวลา มาลุ้นของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับ มารับของรางวัลการเติมเงินครั้งแรกกันหน่อยดีกว่า จัดไปครับแฟชั่นอาวุธทริง เปิดเพื่อเพิ่มความเท่ การที่มี skin หลายชิ้น หลายอันก็มีตัวเลือกให้เยอะเหมือนกันนะ แมวน้อยบนหัว มีเติมสะสมถึง หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ด้วย skin ปีกใหม่สีลุ้ง และยังวิญญาณมายา เมื่อเราเติมสะสมถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ เปิดผลโบนัสของชุดเซต เปิดใช้งานเข้าไป และก็ใช้งานเซตอื่นๆเพิ่มเติม ในเมื่อเรามีทุกอย่างแบบนี้แล้ว แน่นอนเราก็มาจัดมังกรจุติไปลองใช้งานทดสอบกันดูก่อน ลองปล่อยคลื่น skill เลย อื้อหือขนาดนี้เลยนะครับ ชื่อ skill ของเขาสะสมพลังเลเซอร์ เอฟเฟกต์ปัจจุบัน ราชามังกร เมทัลเกรโจมตีไปยังพื้นที่เป้าหมาย ทำให้ศัตรูในพื้นที่นั้นได้รับได้รับ damage attack หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย และเมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากใช้ skill จะเพิ่ม damage สุดท้ายให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันต่อเนื่อง ห้า วิ ในระหว่างการต่อสู้หากบอสเข้าสู่สถานะสะสมพลัง จะสามารถ reset cooldown ของ skill ได้แบบทันที ยิ่งถ้าเราอัปเกรดดาวของเมทัลเกรความแรงก็จะเพิ่มมากขึ้น สูงสุดจะอยู่ที่เลเวล สิบห้า นะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวก สี่หมื่น แค่นี้ก็เทเวอร์วังอลังการแล้วนะ ดูครับ ฉะนั้นเมื่อทดสอบลองใช้แล้วก็มาจัดไป โดยใช้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด กดไปครับ เราจะได้เป็นกล่องสมบัติมังกรยักษ์ ซึ่งก็จะมีราชามังกรเมทัลเกรมี skill สะสมพลังเลเซอร์ มีเหรียญตานักรบเทพมังกร มีกรอบโปรไฟล์ ปีกเหล็ก ซึ่งจะบวกค่า status ให้ด้วย และมีกรอบแชทพายุเครื่องกล กดใช้งานเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็กดยืนยันไปก่อน กรอบแชทเราก็ทำการปลดล็อก แล้วก็ทำการสวมใส่ กรอบโปรไฟล์แล้วก็ทำการสวมใส่ เพื่อเพิ่มความเท่ให้ตัวละคร แล้วก็เอามังกรลงทีม เปิดใช้งาน Resonance สัตว์เลี้ยง อุ้ย มีแพ็กเกจเด้ง อุปกรณ์สีลุ้งโบนัสเซต จัดมาสิครับ อย่าไปรอช้า แล้วก็กดใช้งานอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง นี่ได้เท้าขวา เอ ไอ ขั้นสามเชียวนะ บวก บี อาร์ ถึง เก้า พันหกร้อย ไหนลองไปดูอุปกรณ์หน่อยสิกดทำการปลดล็อกนะครับแล้วก็สวมใส่ไปโลดอัปเกรดขั้นได้ด้วยกลับมาที่ตัวละครก็ต้องอัพตัวอื่นไปก่อนนะให้เลเวลสี่สิบเพื่อที่เราจะได้ขึ้นราชามังกรเมทัลเกรย์ limit ขั้นหกเลเวลเจ็ดสิบแล้วก็ปลดไปทีนึงขั้นเจ็ดเลเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยมาเปิดใช้งานสมุดเพื่อรับพลังเพิ่มอัพมังกรแดงแปดดาวด้วยหลังจากหกสิบแล้วอัพมังกรเมทัลเกรย์ต่อตอนนี้ได้เลเวลแปดสิบเอ็ดปลดล็อกเข้าไปการที่เรามีดาวสัตว์เลี้ยงถึงตามที่เขากำหนดยังได้รับรางวัลสุดหรูพร้อมกับมีแพ็คให้เรากดเพิ่มโอ้ไปกดไปโดนกันได้เนี่ยมีตรงอวยพรเทพมังกรด้วยหลังจากที่เราเปิดใช้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มารับแฟชั่น street ได้ซื้อให้หมดทุกแพ็คหลังจากที่เรากลายร่างและอัพมังกรเรียบร้อยแล้วลองดู skin กันหน่อยแล้วกันนะครับเอฟเฟกต์ใหม่ ไหนลองดูซิ อือหือ ขนาดนี้เลยแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆมาเปิดสุ่มอัญเชิญกันเพิ่มเติมอัญเชิญไปครับ สีส้มมาหนึ่งวิญญาณทดลองศูนย์ห้าอัญเชิญไปสิบทีรอบนี้สีส้มไม่ออกสีม่วงมาสองรอบนี้แหละครับสีส้มมาหนึ่งแน่นอนเพราะเปิดยี่สิบทียังไงก็การันตีสีส้มนะครับบางทีเราอาจจะได้มากกว่าไหนขอดูหน่อยสิพ่อมดสลามเปิดไปอีกสีม่วงมาสองและมาอัญเชิญมังกรจัดไปการอัญเชิญมังกรเนี่ยยังไงเราก็มีโอกาสได้ลุ้นของดีๆสูงนะครับ นี่อุกกาบาตสีแดง อาจจะเป็นระดับ ยู อาร์ ไข่แดงจัดไปชิปเศษมาหนึ่งเศษเศษมังกร ยู อาร์ ไปสิบที่บางทีก็ออกเป็นตัวเลยนะครับ สุ่มแบบนี้ อุกกาบาตสีแดง ฉากแบบสุดยอดมาก เปิดไปชิปเศษเปิดอีกทีหนึ่ง เปิดทั้งหมดและก็อัญเชิญสิบครั้งอันนี้ก็จะการันตีมังกรแน่นอน ฉากอย่างนี้จำไว้ เหมือนกันเลยนี่แต่ของเขามีเศษหินปะ เออเปิดไปครับ แต่รับมังกรสีแดงสุดแกงอย่างน้อยเขาก็มีการันตีให้แต่ยังไม่ได้เลยก็คือจะเป็นชิปเศษเราสามารถเปิดได้แบบช่ำๆเปิดไปครับได้เศษได้ตัวเอามาอัปเกรดและเดี๋ยวเราค่อยไปวิวัฒนาการเอามังกรมาอีกแล้วสัตว์เลี้ยงสีส้มโอ้ไข่แดงสองอันมังกรออกมาก่อนเนี่ยแหละครับการเปิดแบบต่อเนื่องบางทีเพื่อนๆอาจจะดวงดีเปิดออกก่อนยังไงก็ดีกว่าสีส้มสีแดงมังกรอ้าวมังกรเขียวแล้วก็ตัวใหม่มาเต็มตัวไหนไม่ได้ใช้ก็ทำการอัปเกรดดาวไปเพิ่มระดับดาวครับแล้วเราค่อยมาเลื่อนขั้นราชามังกรเมทัลเกรย์แต่การเลื่อนขั้นต้องใช้ชิปเศษเราต้องมาจัดชิปเศษเพิ่มเติมจากคำอธิษฐานมังกรเขาจะจำกัดจำนวนด้วยนะครับแล้วค่อยมาใส่ตัวละครที่เราไม่ได้ใช้เพื่อเลื่อนขั้นแบบนี้พลังก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลส่วนการอัพขั้นต่อไปต้องใช้ของเยอะมากขึ้นกว่าเดิม และต้องมีใช้มังกรด้วยนะเป็นวัตถุดิบจัดไปสามพระอาทิตย์ เดี๋ยวนะเขามี skin สุดเท่ภูตหักทองแห่งดวงดาวขึ้นมาด้วยไหนลองเปิดใช้งานดูหน่อยสิโอ้โห เท่มากขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นขี่ได้ด้วย ต้องออกอากาศก็มีดราก้อนไนท์มิสเตอร์ซิลเวอร์หลังจากที่เราอัปเกรดตัวละครแล้วก็มาต่อสู้ dungeon อุปกรณ์เลเวลหกสิบระดับมหากาพย์กันดูจับคู่กันดูก่อนแค่หน้าการสร้างทีมก็เท่ขนาดนี้แล้วไปลุยหน่อยสิเดี๋ยวดู ดี พี เอส ของเรานะว่าจะขนาดไหน อือหือ monster ยังไม่ทันเกิดก็หล่นแล้วอ่ะมาถึงบอสเรียบร้อยโหนี่บอสปีศาจสาวชั่วร้ายเลเวลหกสิบ เอามังกรไปกิน ยิงแสงเลเซอร์ขนาดนี้เลยนะ มังกรอีกตัวด้วย นี่เลือดเหลือเก้าหลอด สามจุดเก้า ล้านเหรอ จะสักขนาดไหนกันเชียว แล้วก็ใช้งาน skill มังกร คำรามเข้าไป critical แบบรัวๆสามารถเพิ่ม damage ให้เพื่อนภายในทีมได้ด้วย จาก skill ที่ดูนะครับ แต่บอกเลยว่าต้องสุดจอจริงๆ skill เนี่ยสุดใจ แรงแล้วแรงอีก ได้ทั้ง buff ทั้ง sup แล้วก็ damage ดี พี เอส แบบเวอร์ๆยิ่งถ้าเพื่อนเรามี ดี พี เอส เยอะหรือถ้าเราเล่นสายโจมตี ความแรงก็จะมากขึ้นมากกว่าเดิมอีกมากๆนะครับ บอสเหลือแค่ สามแสน สองแสนแล้ว แล้วก็ หวดไป อ้าวทันเวลาด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบวิ ท้าดวลจำกัดเวลานี่เลย dungeon มือใหม่รับความสำเร็จโคตรเท่และเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนคลาสกันสักหน่อยนึงหลังจากที่เราผ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเข้าสู่การเปลี่ยนคลาสหนึ่งบททดสอบรอเราอยู่นะเปิดทดสอบดาวหกแฉกอือหือมังกรสามหัวเหรอโตลาเดี๋ยวเจอมังกรนะครับราชา ระดับราชาปล่อยคลื่นเข้าไป <laughs> ตัวเลขอย่างนี้ฮะ ดูโคตรแรง เอามังกรออกมาช่วยสู้ก็ได้ดู ไม่ต้องใช้งานสกง skill นะครับให้เขาตีแต่ skill ของเขาดีอยู่แล้ว แป๊บเดียวจบ บททดสอบเจ้าราชามังกรก็นอนเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนคลาสเรามาตรวจสอบท่าไม้ตายกันดูหน่อยกดเอาไปรวดเดียวแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอาวุธเราต้องไปปลดคลาสสองก่อนเงื่อนไขของช่วงแรกตัวละครต้องมีเลเวลห้าสิบสองผ่าน dungeon อุปกรณ์เลเวลห้าสิบยศตัวละครถึงขั้น V Platinum อาจจะต้องไปตะลุยไต่หอแต่การไต่หอบอกเลยว่าชิลมากๆหลังจากที่เรามีราชามังกรเพราะแค่เรากดใช้งาน skill หรือกด auto เขาก็จะเปิด skill ของราชามังกรก่อนแค่เจอหน้ามอนก็ละลายขนาดชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับ ยังแค่ปล่อยคลื่นก็หายแล้วชั้นที่ห้าสิบสี่ เอาละ monster เริ่มยืนได้ เจอราชาเมทัลเกียร์หน่อย โอ้โห ดูหายไปสามหลอดนะครับ แล้วดูเขามาช่วยตี ยิงเลเซอร์เข้าไปอีก ทำ damage ทีนี้หลายหมื่นเลยนะ แล้วก็ปิดศัตรูหลังจากที่เราเลเวล ห้าสิบแปด และตัวละครถึงยศเจได ไอ วี และเอาชนะบอสทั้งหมดนักล่านิรันดร์เจได เราก็จะสามารถเข้าสู่มิติแห่งการเลื่อนขั้น ใกล้เคียงกับการเปลี่ยนคลาสหนึ่ง แต่มังกรที่เราเจอเนี่ยจากสีแดงก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ เจ้าแห่งมังกรปีศาจ skill ใส่เข้าไป นี่เลย auto เลยแล้วกัน ซัดกันให้มัน skill ให้เต็มที่ แล้วก็สิงร่าง เรียกมังกรออกมา เจ้ามังกรก็เจ้ามังกร หล่นได้เหมือนกัน เรียบร้อย เปลี่ยนคลาสสองพลังเพิ่มขึ้นมหาศาล และอัปเกรด skill แบบรวดเดียว เปลี่ยนเป็นดาบยักษ์อัปเกรด skill ด้วย ไหนลองดูหน่อยสิ สับแล้วฟัน skill หมุน และโจมตี ถ้าไม่ตาย บุกทะลวง โคตรเท่และในเกม Dragoon Academy ยังมีอะไรให้เราทำอีกมากมาย โดยเฉพาะการผจญภัย เมนูนี้เขาจะมีทั้งการสำรวจ มีปลดล็อก skill ผจญภัย ผจญภัยที่ไม่คาดฝัน สามารถติดตามภารกิจในแผนที่ต่างๆ รวมถึงยังเก็บสะสมอัลบั้ม หลังจากที่เรามีสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆ และทำการอัปเกรดดาว เพิ่มระดับขั้น มี elite เขาให้เราไปตี monster เพื่อรับของ แต่สำคัญจะอยู่ที่การสำรวจในแผนที่แต่ละ map แต่ละเมือง เขาจะมีการสำรวจความคืบหน้า เมื่อเราเก็บถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอย่างนี้ จนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้พวกแฟชั่นด้วยนะครับ ตามแผนที่นั้นๆนะอ่ะอย่างเช่นเดี๋ยวผมไปป่าเงามืด เพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการสำรวจเลย เราก็เข้าสู่ Elite เลือก Shadow Forest แล้วก็ไปครับ monster level ห้าสิบสาม ซึ่งในส่วนนี้เขาจะมีทั้งให้เราสำรวจเล่น mission หลากหลายเมนูมาก เราสามารถไปผจญภัยเพื่อหาคำตอบและล่าบอสล่า monster ได้ตามที่เราต้องการ ฉากแต่ละฉากเนี่ยสวยมากๆนะครับ เห็นไหมกล่องสมบัติเอ้ยมังกรแดง เท่เกินไปแล้ว วิ่งไปดูหน่อยสิ อันนี้เปิดแผนที่มาดูได้นะ อ่ะก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ โอเคทำการโจมตี ด้วยราชามังกรเมทัลโอ้โหหายไปเลย เนี่ยแหละครับ เราก็กดเปิดหีบขึ้นมา แล้วก็ทำการสำรวจหีบอีก เปิดไปอีกทีนึง จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่เมนูการผจญภัย แล้วเดี๋ยวเราไปตีอีกสักตัวหนึ่งก็เลือก monster elite เป็น monster level ห้าสิบหก นี่จะเป็นตัวเราใช่ไหมค่อยๆเดินไปเดินไปเดินไป เขามีหลากหลายจุดนะครับ มาถึงเรียบร้อยแล้ว monster level ห้าสิบหก ก็ลงนอนไปด้วย skill หายไปเลย drop กล่องมา ทำการเปิดหีบ โอเค รับของรางวัลปลุกตื่นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ คราวนี้ก็ดูที่แผนที่ตรงนี้ของเราก็ได้ เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะถูกเพิ่มขึ้น หรือเราจะดูที่เมนูการผจญภัยและการสำรวจจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในส่วนของ quest เขาจะเป็นพวก quest ลับ เราสามารถขอให้คนอื่นช่วยเหลือได้นะครับ ก็จะมีช่องแชทโลก ช่องใกล้เคียง หรือจะเป็นกิล แต่ถ้าเป็นบางจุดเนี่ยเราสามารถเดินไปได้เลย เพื่อมาหา monster ตัวนั้นๆอ่ะอย่างตัวนี้เราก็กดท้าดวลนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีแบบนี้นะครับ เห็นไหมก็สามารถสู้ได้ skill มังกรครับ แรงไหม <laughs> และเรายังสามารถกดที่ minimap เลือกในส่วนของ monster ดูว่าเขามี monster ชนิดไหนบ้าง มี monster level เท่าไหร่ มีมหัศจรรย์อะไรบ้าง แล้วก็ลดมังกร เพราะการที่เราจะทำให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องทำทุกๆอย่าง แต่การที่เราทำทุกอย่าง เราก็จะได้ทั้ง อี พี ของรางวัลที่เพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นไม่ควรพลาดในส่วนนี้ และระบบอื่นๆที่น่าสนใจ นั่นก็คือระบบแต่งงานนะครับ เราสามารถแต่งงานกันได้ โดยการเก็บค่ามิตรภาพ และก็เลเวล สี่สิบสี่ ขึ้นไป เราสามารถทำการจัดพิธีบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ฉากการแต่งงานเราหาคู่รัก แต่ก่อนอื่นเราต้องเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วเขาจะมีพวกของแทนใจ ซึ่งเราสามารถเพิ่มค่า status ให้กับตัวละคร เพราะว่าจะได้โบนัส มี status ของคู่รัก มี skill แฝง และก็ยังมี dungeon พิเศษเฉพาะคู่รัก มีในส่วนของการลงทุน เราเอาเพชรที่มีเนี่ยมาทำการซื้อพวกกล่องของขวัญ อาหารสัตว์ของอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงเรายังได้กรอบโปรไฟล์ และกรอบแชทสุดน่ารักมุ้งมิ้งไปอีก และระบบจัดสวนตกแต่งบ้าน ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์สำหรับใครที่ชอบแบบเล่นแบบสบายๆ เราสามารถมาทำการจัดสวนปลูกข้าว ปลูกพืช รดน้ำเกี่ยวข้าว เพื่อฟาร์มของหาของส่งออเดอร์ หรือจะจัดบ้าน เราจะสร้างบ้านตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เราจะจินตนาการ เขาก็จะมีหลากหลายเมนู ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการสร้างบ้านได้เลยนะครับ เรียกได้ว่ามีที่เพาะปลูกของเราโคตรกว้าง เขามีสถานที่ให้เราเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นในน้ำหรืออื่นๆ ฉะนั้นเราสามารถมาเล่นได้นะครับ ระบบการจัดบ้านแต่งสวนเป็นหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด และเขายังมีระบบอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจในเกม Dragoon Academy ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถมาดาวน์โหลดเล่นเกม ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆได้เลยนะครับ เกมสนุกเกมดีๆอย่างนี้ บอกเลยไม่ควรพลาดเล่นมันเล่นเพลินแน่นอนสำหรับใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ